นี่ป๊าซื้อของที่ป๊าป๊าบอกให้ซื้อมาแล้วป๊าจะเอาไปทำอะไรเนี่ย
ทำอะไรรู้ไหม
ทำอะไรอ่ะ
ไอ้นี่ทำแอปเปิลทาร์ต
ฮะ
ใช่แอปเปิลทาร์ต แล้วอันนี้ครีมชีสเดี๋ยวทำชีสเค้กรู้จักอเมริกันชีสเค้กไหม
โอ้เคยเห็นแต่ไม่เคยกินนะดิ
ไม่ไม่ใช่ไม่เคยเห็นหรอก
จริงอ่ะ
ใช่มันมีขายเฉพาะในโรงแรมอเมริกันชีสเค้กไม่ใช่นิวยอร์กชีสเค้กนะมันคนละแบบ
มันคนละอันกันอ่ะ
ใช่เดี๋ยวพรุ่งนี้ป๊าป๊าจะอธิบายให้ฟังว่าอเมริกันชีสเค้กเนี่ยมันต่างกับชีสเค้กคนอื่นยังไงนะแต่วันนี้เดี๋ยวเราทำไอ้นี่ก่อนแอปเปิลทาร์ตก่อน
อืม
โอเค
และไอ้ผู้ที่เหลือนี่
ไว้ไว้พรุ่งนี้
อ่าโอเค
ค่อยทำ โอเคนะอ่าไปโอเคเยี่ยม
นี่วัตถุดิบมีอะไรบ้างครับ
จำได้ไหมเราเคยทำถ้วยทาร์ตอ่ะถ้วยทาร์ตเราก็มีแป้งแป้งขนมปังนะใส่ไปใส่ไปเนยสดเหลวนะไม่ได้แข็งนะแค่แค่ผสมรวมกันเท่านั้นเองไปคลุกรวมกันก็เสร็จแล้วไม่ต้องตีให้ขึ้นไม่ต้องตีให้ขึ้นถ้าขึ้นแล้วมันจะร่วนนะแป้งเนี่ยจำไว้อย่าไปตีให้มันขึ้นนะอันนี้แล้วก็ไข่ขาวใส่ลงไป ไปเราไปตีสี่อย่างเอง เอาจะตีแล้วนะจำไว้นะอย่าไปตีเบอร์เร็วนะเดี๋ยวแป้งมันฟุ้งนะตีเบอร์หนึ่งพอเพราะเราแค่ just mix together แค่ผสมรวมกันก็คือเสร็จแล้วเข้าใจนะโอเคเบอร์หนึ่งเองผสมรวมกัน แค่ผสมรวมกันนะอาป้าจะแจ้งข่าวใครจะซื้อเครื่องป้าให้ให้ซื้อแล้วก็จองไว้ก่อนนะเพราะขาดตลาดอีกแล้ว
เพิ่งมาก็เรียบร้อยหมด
ใช่เพิ่งขาดตลาดอีกแล้วไม่เท่าไหร่ก็ขาดตลาดอีกแล้วถ้าถ้าใครจะซื้อก็จองไว้ก่อนได้ เราแค่คิดว่ามันผสมรวมกันก็พอ อ่ะคุยมันหน่อยนะช่วยมันเนาะ อ่ะป้าพอแล้ว
แค่นี้
พอแล้วแค่นี้ แค่ผสมรวมกันอย่าตีให้มันฟูขึ้นถ้าตีฟูขึ้นเวลาเราทำมันจะมันจะแตกมันแล้วแป้งมันจะเป็นรอยแตกๆมันไม่เป็นเนื้อเดียวกันอย่าไปตีนานเอาแค่นี้พอแล้ว เห็นไหม แล้วจำไว้นะอย่าตีนานนะอันนี้ทำไงต่อรู้ไหม
เอาไปแช่เย็น
เอาไปแช่เย็นชชั่วโมงหนึ่งแล้วกันแต่ถ้าเป็นโรงแรมเขาจะทำทิ้งไว้ในตู้เย็นเลยอยู่หลายๆวันเลยเวลาเราจะใช้เราก็เอาออกมาตัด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 แล้วก็นวดทำถ้วยได้เลยแต่นี่เรานานๆทำทีเราก็ทำแค่นี้แล้วเดี๋ยวเราไปแช่ตู้เย็นก่อนและอีกชั่วโมงหนึ่งเราค่อยมาทำงานทำใหม่โอเคนะเดี๋ยวอีกชั่วโมงหนึ่งเจอกัน นี่เราแช่ได้หนึ่งชั่วโมงแล้วเดี๋ยวออกมาทำแป้งแป้งทาร์ตนี้จำได้ไหมเคยทำแล้วทีหนึ่งอันนี้เราก็เอาออกมาขยำวิธีทำของป๊ามันจะรวดเร็วมากนะพยายามเรียนเรียนแบบทำตามป๊ามันจะง่ายแล้วก็เร็ว
วิธีไม่เยอะแป๊บเดียว
วิธีไม่เยอะเอาขยำก่อนให้แป้งมันเนียนๆก่อนขยำก่อน อ้าวแล้วเราก็ ขยำนะ อย่าให้มันเป็นเม็ดเม็ดบี้มันให้แหลกให้หมดห้ามไปแช่ตู้แข็งนะถ้าตู้แข็งแล้วมันจะแข็งเกินเราบี้ไม่ได้ไว้ตู้ธรรมดา
แช่ตู้เย็นปกติ
ปกติใช่ อ่าได้แล้วเนียนละนี่ถ้าจริงๆแล้วเขาจะทำแช่ไว้ในตู้เย็นนานๆหลายๆวันโอกาสที่มันจะแตกมันมันน้อยลงแล้วมันจะทำสวย วันนี้เราแสดงสดเลย
เอาไปแช่ชั่วเอาไปแช่ชั่วโมงเดียว
ดูนะ ดูนะ
เราแช่ไม่ได้นานด้วยเราแช่แป๊บเดียว
เราแช่แป๊บเดียว อ้าวดูนะทีนี้ต้องใส่แป้งเยอะๆให้หน้ามันเนียนแล้วก็กลับแป้งลงพื้นปึ้ง ทีนี้มันจะไม่ติดพื้นแล้วเพราะมันมีแป้งถูกไหม เราก็คลึงเลย มันจะไม่ติดพื้นแล้วเพราะเราใส่แป้งไปแล้วนี่เราก็ยกขึ้นมา ปึ๊บใส่ไปเลย นี่แล้วเราก็ตั้งแป้งขึ้นมา ง่ายๆแป๊บเดียวเสร็จ เนี่ยเสร็จแล้ว อ่าเราก็ตัด อ่าตรงนี้มีตำหนินิดนึงเราปาดลงไป ใช้ได้ ต่อไปเราจะทำไส้มันไส้ทาร์ตมันจะมีอยู่สองอย่างคือไส้น้ำทาร์ตไข่อย่างหนึ่งกับไส้อันเนี้ยเขาเรียกแอลมอนด์ครีมจริงๆแล้วมันเป็นเค้กแอลมอนด์นะมันเป็นเค้กชนิดหนึ่งนะเนี่ยเอาอัลมอนด์ใส่อัลมอนด์ผงใส่ลงไปนะแป้งแป้งขนมเค้กนะใส่ลงไป
อ่ะ
น้ำตาลทรายใส่ลงไป เนยใส่ลงไป จำไว้นะเนยเอามาจากไหน
ออกมาจากตู้เย็น
เอาออกจากตู้เย็นนะอุณหภูมิห้องไม่ได้นะเอาออกจากตู้เย็นตีเลยนะไปเราไปตีกัน นี่เราใช้อันนี้ตีนะเพราะมันน้อยถ้าตีแอลมอนด์ครีมเนี่ยถ้าเป็นโรงแรมเขาจะตีเป็นกิโลเลยเก็บไว้ในตู้เย็นถ้าเป็นตีตีเป็นกิโลต้องใช้ใบพายนะใบไม้อะแต่อันนี้เราตีน้อยเราใช้ตะกร้อ ถ้าเกิดใช้ใบพายมันจะไม่ค่อยขึ้นอ่ะตีเบอร์อะไรเบอร์หนึ่งก่อน เบาสุดก่อนเดี๋ยวแป้งมันฟุ้ง ใครทำขนมดู YouTube ป้าพยายามสังเกตดีๆนะป้าพูดอะไรจำไว้ให้ดีๆทุกอย่างมันถูกหลักหลักการหมดแหละจะได้ดิ้นได้เวลาทำขนมไม่ใช่ตรงเป๊ะขนมเสียหมดอย่างวันนี้เราใช้แส้ตีเพราะเราตีน้อยเราตีแค่แปดสิบกรัมเองนะเนี่ยอัลมอนด์แค่แปดสิบกรัมเองถ้าอัลมอนด์เป็นกิโลเราก็ใช้ใบพาย อ่ะตีเนยให้ขึ้นอ่ะก่อนที่มันจะขึ้นเนยเอาออกจากตู้เย็นแล้วตีเกียร์ปานกลาง มันมันจะขึ้นมันอาศัยอาศัยความเย็นถ้าถ้าคนอยู่ห้องร้อนๆก็เอาเอาผ้าขนหนูชุบน้ำแล้วก็ไปไว้ตู้แช่แข็งแล้วมาแปะมัน เดี๋ยวขึ้นฟอดเลยไม่ต้องห่วงทำได้ ไม่จำเป็นต้องห้องเย็น ทำได้ขอให้เนยมันเย็นอย่างเดียวอุณหภูมิห้องไม่ได้นะ บอกก่อนอุณหภูมิห้องไม่ได้นะ อันนี้เราตี เนยเย็นนะ เดี๋ยวตีจนมันขึ้นเหมือนกับเค้กอ่ะแล้วเราค่อยใส่ไข่ถ้ามันไม่ขึ้นอย่าไปใส่ไข่นะ มันไม่ขึ้นเลยแหละ อันนี้คืออัลมอนด์เค้ก ใครจะไปใส่ถ้วยก็ได้เนี่ย เป็นอัลมอนด์เค้กคัพเค้กได้เลย กินอร่อย นี่นะเราตีน้อยนะเราเลยใช้แส้นะถ้าเราตีมากๆเราใช้ตัวนี้ ตีเป็นกิโลให้ใช้ตัวนี้แล้วตีเกียร์ปานกลางได้เท่านั้นห้ามตีเร็วถ้าตีเร็วเนยเหลวอีกเนยไม่ขึ้นอีกถ้าเนยไม่ขึ้นเราใส่ไข่ไป เสีย จำไว้ถ้าตีเนยให้ขึ้นต้องตีเกียร์ปานกลางเท่านั้นแล้วแต่ว่าเราจะใช้ตัวไหน วันนี้เราใช้แส้เพราะว่าตัวมันเล็กเอ้ยเพราะว่าเนื้อมันน้อย
โอ้มันเริ่มขึ้นแล้วเนี่ย
เริ่มขึ้นแล้วเริ่มขาวแล้วเห็นไหมถ้าเนยขึ้นก็คือมันจะขาวขึ้นจำไว้นะตีเกียร์ปานกลางเนาะอย่าไปตีเร็วนะถ้าใครซื้อซื้อเครื่องป๊าก็ตีแค่เบอร์สองพอ ตีแค่เบอร์สองพอนะ เวลาดูคลิปป๊าทำตามป๊าเลยรับรองขนมไม่เสีย
ตอนนี้ก็ สามารถจองเครื่องได้ เครื่องใหม่ที่วันไหนครับ
อีกไม่เกินสามวันเองมาแล้ว
ตอนนี้เครื่องหมดสต็อกแล้ว
ขายดีขายดี
เพิ่งมาก็หมดแล้ว
ตอนนี้ก็มีคนจองไว้ห้าเครื่องอยู่แล้ว
อ่ะ
ใช่เดี๋ยวมาหมดอีกแล้วเขาไม่คิดว่าเราจะขายดีขนาดนี้ อย่าลืมยกหม้อนะมันน้อยนะมีคนถามมาในคลิปว่าทำไมป๊าต้องคอยยกหม้อ เพราะเราตีนิดเดียวเองเข้าใจไหมเราตีนิดเดียวถ้าเราตีเยอะเราไม่ต้องยกหม้อก็ได้แต่เราตีนิดเดียวเราต้องยกไม่งั้นมันจะไม่ถูกตี พวกเนยพวกแป้งพวกไข่ มันจะไม่ถูกตีแล้วถ้าเราเราจะให้มันขึ้นทั่วๆกันเราต้องขยันคุยนะอ่ะปิดก่อนนะตอนนี้ยังไม่ใส่ไข่นะทุกคนยังไม่ใส่ไข่นะจนกว่าเนยมันขึ้นนะเราถึงใส่ไข่จำไว้นะถ้าใส่ไข่ตอนนี้ขนมเสียนะมันไม่ขึ้นเลย
ตอน ตอนนี้มันก็เริ่มขึ้นแล้วเริ่มขาวๆแล้ว
ตอนนี้มันเริ่มขึ้นนิดนึงเราก็เขี่ยมันให้มันขึ้นทั่วกัน ฝรั่งเขาเรียกว่า almond cream ถ้าถ้าอาจารย์ป้าที่เป็นฝรั่งเศสเขาเรียก frangipane Frangipane ป้ายังจำได้เลยแต่ว่าทั่วโลกเขาจะเรียก almond cream บางประเทศเขาจะเรียกครีมอัลมอนด์แต่นี่มันเป็นไส้ทาร์ต international เลยนะทั่วโลกเขาจะทำกันแบบนี้ ไม่ใช่มั่วๆนะ ป้าสอนเนี่ยทาร์ตเนี่ย เป็นทาร์ตที่ international เลยทั้งแป้งทั้งไส้ แป้งก็มีสองอย่าง การทำทาร์ตแป้งมีสองอย่าง การทำทาร์ตไส้ก็มีสองอย่างเหมือนกัน จะสลับสับเปลี่ยนกันยังไงมันก็เป็นทาร์ต แต่มีคนมาทำเลียนแบบไม่เหมือนกัน แต่กินสู้ไอ้ไอ้ที่เขามาจากเมืองนอกไม่ได้ อันนี้เดี๋ยวจะอร่อยมากเลย มันเป็นแอปเปิลหรือกินกับเค้กแล้วก็มีทาร์ตด้วย มีแป้งทาร์ตด้วย
โอ้
เอาคุยอีกแล้วนะ มันมีน้อยเราต้องคุยบ่อยๆ เนี่ยมันเริ่มขึ้นแล้วเห็นไหมมันขาวแล้วเห็นไหม อย่าลืมนะเนยเนยเย็นนะ เนยเย็นออกจากตู้เย็นมานะ ไม่ใช่อุณหภูมิห้องนะผิดนะ ป๊าพูดหลายทีแล้วเนาะ พูดเพื่อให้จำได้ ป๊าสอนทุกคนอ่ะ เดี๋ยวบางคนบอกว่าโหน่ารำคาญจังเลย จะได้จำได้ไง ใครจำได้แล้วก็ตามใจ เอาคุยอีกนะ ขยันคุยนะ น้ำตาลมันจะไม่ละลายนะ จนกว่าไข่มันลงไป ตอนนี้มันน้ำตาลมันจะดังแกรกแกรกแกรกถ้ามีไข่ลงไปมันจะมันจะละลาย
เสียงเป็นอย่างเงี้ย
ฮะ
น้ำตาล
เออเสียงมันแกรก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 น้ำตาลมันยังไม่ละลาย จนกว่าเราใส่ไข่น้ำตาลมันจะละลาย เอาป้าว่าพอแล้วล่ะ ใส่ไข่ได้แล้วล่ะ
ใส่ไข่ได้แล้ว
ค่อยๆใส่ไข่เนาะ ค่อยๆใส่ไข่ ค่อยๆก็คือใส่ไข่ทีละฟองอ่ะ ไปทำเค้กได้ อัลมอนด์เค้ก ไปใส่กระทงอบเป็นอัลมอนด์เค้กได้ อ้าวใส่อีกฟองหนึ่ง จะเป็นเชฟมืออาชีพต้องขยันคุยนะ อ้าวขยันคุยคุยอีก เห็นไหมมันไม่ดังแกรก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 แล้ว
ใช่
น้ำตาลมันละลายแล้ว
เริ่มไม่ดังละ
เริ่มไม่ดังแล้ว เอาสวยแล้วล่ะ พอแล้ว
โอเคเนี่ยพอละ
พอแล้ว เป็นเค้กนะ มันเป็นเค้กนะนี่ เอาไปดูไปดูนู้น เป็นเค้กเห็นไหมนะ แต่ฝรั่งเขาเรียกครีม อ่ะ เดี๋ยวเราเอาใส่พิมพ์ ก่อนใส่พิมพ์ทำยังไงรู้ไหม
เจาะ
อ่า เจาะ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 
เจาะ
ไม่เจาะทาร์ตเราไม่สวยนะ มันจะเวลามีลมมันจะป่องขึ้นมานะ ใช้ใช้ส้อมหนาๆหน่อย อย่าไปใช้ส้อมรูเล็กๆ อ้าวแล้วเราก็เอา พิมพ์ใส่ ใส่หมดเลย แอปเปิลทาร์ตนะ คุยให้มันเท่าๆกัน อันนี้จำเป็นต้องคุยนะเพื่อความสวยงามเพราะเราเราต้องเอาแอปเปิลมาวางหน้ามันอีก ต้องเอาแอปเปิลมาวางหน้ามัน อ้าว สวยแรก
ไป ล้างมือ
ล้างมือก่อน อ่าเดี๋ยวป๊าจะปอกแอปเปิลใส่ลงไปดูนะดูนะ ดูนะ แอปเปิลลูกเล็กไปนิดนึงถ้าลูกใหญ่กว่านี้จะถนัดเห็นไหม เสร็จแล้วลูกหนึ่งเอาลูกที่สอง เจาะ
นี่ป๊าสอนเทคนิคปอกแอปเปิลด้วย
ใช่บอกแบบฝรั่งเนี่ย เสร็จแล้วสองลูก ลูกที่สามเอาตูดขึ้นข้างบนเอาเอาหัวลงข้างล่าง เป็นไงคล่องมือไหม <laughs> ป๊าไม่ได้ปอกมาสามสิบกว่าปีแล้วมั้งเนี่ย เอาโอเคพอแล้วล่ะ เอาตัดนะ แบ่งสี่ แล้วเราก็ตัดนี่ อ่ะดูนะวิธีเรียงเนาะวิธีเรียงแอปเปิลนะให้มันอยู่เลขสามของนาฬิกาหัวมันอยู่ตรงนี้ท้ายมันวิ่งเข้าจุดศูนย์กลางนี่จุดศูนย์กลางอยู่ตรงนี้นะเหมือนนาฬิกาเนาะแล้วเราก็เลื่อนมันนิดนึงแล้วก็ใส่ไปเลื่อนมันนิดนึงเราก็ใส่ไปเลื่อนมันนิดนึงเราก็ใส่ไป
โอ้สวยมากเลย
เอาใช่ ป๊าไม่ใช่เชฟทำนมอร่อยอย่างเดียวนะป๊าเป็นเชฟประกวดด้วยเขามีประกวดที่ไหนเขาโรงแรมก็ต้องส่งป๊าไปประกวด อันนี้ยกขึ้น ยกขึ้นเอานี้ใส่เข้าไป อ้าวดูนะตรงกลางปึ้งปึ้งปึ้ง ปึ้งปึ้งปึ้ง แต่อบออกมาสวยไม่สวยไม่รู้นะเราเรียงให้สวยไว้ก่อนเพราะเวลาอบออกมาขนมมันจะฟูนะขนมมันจะฟู ให้ดูว่าวิธีการทำงานของเชฟโรงแรมเขาทำไงอันดับแรกตอนดิบๆต้องสวยไว้ก่อน ถ้าสุกมันไม่สวยเรื่องของมันอีกทีหนึ่งอ้าวโอเค
เสร็จแล้วแล้วก็เอาไปอบ
ไปอบแล้วไปไปอบนะสวยไหม
โอ้สวยมากเลย
แล้วไป สวยไหม
โอ้สวยมากเลย
อบไฟแล้วนะอบแล้วนะใช้ไฟร้อยหกสิบบนล่างไม่ลองถ่าน
อบเลย
ไม่ลองถาดทาร์ตเราไม่ลองถาด
ป้า วุ้นยังเห็นมีคนถามอยู่เลยว่าไอ้ขนมที่รองถาดกับไม่รองถาดมันแตกต่างกันยังไง
ถ้าเราอบขนมแล้วตูดดำเราก็ลองถาดแค่นั้นเองแค่นี้เองแล้วก็จดไว้จำเอาไว้อันไหนถ้าตูดดำ ลองถาดอันไหนตูดไม่ดำไม่ลองถาด
อืม
ก็จดเอาไว้รู้ไหมสุกดูยังไง
ดูยังไงอะ
ดูแป้งมันแป้งมันสุกมันก็สุก
นะ
ถ้าแป้งมันไม่สุกมันก็ยังไม่สุก
โหป้าสวยมากเลย
สวยไหม
โห หน้ามันเด้งมากเลยนะเนี่ย
เห็นไหม
เด้งไงโอ้ สุดยอดเลยทาร์ตแอปเปิล
แอปเปิลทาร์ต เนี่ยเราดูแป้งมันแป้งมันสุกเมื่อไหร่หน้ามันก็สุกเวลาอบขนมเวลาทำขนมต้องรู้จักดูว่ามันสุกดูยังไงจะไปจับเวลาไม่ได้นะจับเวลาแล้วล้มเหลวป้าสอนว่าห้ามจับเวลา
อืม
นี่นะยกออกมา
อืม
แล้วก็มันมีก้นใช่ไหมเอาก้นออกก้นออก เสร็จแล้ว เดี๋ยวทาแยมนิดนึง
โอ้มีทาแยมด้วย
ใช่ใช่
อืมนี่ทำแยม
ทาแยมหน่อยนึง เอาแยมหน่อย แล้วก็ใส่น้ำหน่อยนึง แล้วก็ผงวุ้นนิดนึงให้มันเคลือบเคลือบ ไปเราไปต้มกัน อ่าต้มแยมนะใช้ไฟอ่อนๆนะ อย่าใช้ไฟแรงอ่ะ เดี๋ยวไหม้ เวลาต้มแยมต้องขยันคนอย่าใช้อย่าใช้แส้คนนะแยมนี่ห้ามใช้แส้คนถ้าแส้คนจะกลายเป็นขุ่นๆสีมันจะไม่ใส นี่คือเทคนิคนะใช้ช้อนคนเวลาต้มแยมจำไว้ใช้ช้อนคนอย่าใช้แส้คนเด็ดขาดเลยสอนไปเรื่อยๆอีกหน่อยก็เก่งข้อแรกก็คือให้แยมมันละลายให้หมด ไปแล้วเดือดแล้วพอ
อ่านะ เดี๋ยวแล้วพอเลย
ทาบางๆทาชักเงาให้มันสวยๆ เวลาทาแยมอย่าไปเบิ้ลเขานะทาแล้วผ่านไปเลยทาแล้วผ่านไปเลยมันจะเงาถ้าไปเบิ้ลมันจะไม่เงาอย่าไปเบิ้ลมัน เอาทาตรงกลางบ้าง สวยไหม
โอ้สวยมากเลย
โอเคนี่แหละ
เสร็จแล้ว
เอ๊ะแอปเปิลทาร์ต
แอปเปิลทาร์ต
แบ่งครึ่ง คนละชิ้น มีดมันไม่ค่อยคมเหมือนแต่ก่อนแล้ว กดเลยปุ๊บโอเค
ดูหยิบ
อ้าว
นี่โอ้โห สวยเลยไปชิม
อ้าวชิมมาเลยมาเลย
โอ้โห สวยเลย
สวยไหมเวลาชักเงาด้วยแยมแล้วเหลืองเลยสวยสวยเลยสุกผ่องเลยอ่าลองชิมลองชิม อ่าลองดู เห็นไหมเนื้อมันข้างในอ่ะสวยไหม
อืมแยกเป็นชั้นชัดเจนเลยอันนี้ขอเอาปลาชิมก่อน
เอาปลาจิ้ม
อืม เหมือนเค้กถั่วเลยปะ
ก็มันเป็นเค้กถั่วอัลมอนด์อ่ะ
อ๋อ
เป็นเค้กอัลมอนด์ จะเอาเอาเอาอัลมอนด์ครีมนี้ไปใส่กระทงทำเป็นเค้กก็ได้นะ
อ่ะ
อบได้นี่มันเป็นเค้กเห็นไหม อร่อยอะ
อืม
ป๊าชอบกิน ไม่เปรี้ยวนะ
ฮะ
มีปลาแรมปลาแรมนิดนึง แต่อร่อยอ่ะ
มี แอปเปิลมาตัดรสนิดนึง
มีแอลมอนด์ด้วย
อืม อืม
เยี่ยม